สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Vivo iQOO U1 มือถือที่มาพร้อมกับ CPU ตัวแรงอย่าง Snapdragon 720G ในราคาเริ่มต้นเพียง 5,400 บาท ส่วนจะมีสเปค แล้วก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้กันบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r i u p Let's go หลังจาก iQOO นะครับได้ปล่อยสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่างเจ้าตัว iQOO Z1X ไปนะครับแต่ในระยะเวลาไม่ถึง 1 เดือนครับเขาก็ได้คลอดสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับอย่างเจ้าตัว iQOO U1 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหน้าจอแล้วก็การดีไซน์กันก่อนเลยนะครับการดีไซน์หน้าจอรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับ ก็จะเป็นการเจาะหลุมไว้บนหน้าจอนั่นเองนะฮะ ซึ่งการวางตำแหน่งของกล้องหลังเนี่ย เฮ้ยกล้องหน้าสิ กล้องหลังอะไรล่ะ ซึ่งการวางตำแหน่งของกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่มุมบนซ้ายนั่นเองนะครับ ส่วนการดีไซน์ฝาหลังเนี่ยก็จะมีการไล่เฉดสีนะครับตามสไตล์ iQOO เลยเนาะ แล้วก็การวางตำแหน่งของกล้องหลังเนี่ยจะเป็นการวางตรงลงมานะฮะ ซึ่งก็จะวางไว้บนฐานสี่เหลี่ยมตามสไตล์ 2020 นิยมนั่นแหละฮะ ส่วนในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.53 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ซึ่งใน rate ราคานี้ครับผมก็ถือว่าในด้านของหน้าจอก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ได้ดีมากเวอร์ แล้วก็ไม่ได้แบบแย่จนเกินไปนะครับ ถือว่าอยู่ใน rate กลางๆเนาะ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Micro USB 2.0 ปกตินะครับ ส่วนแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ในด้านของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ผมมองว่าในปี 2020 นี้ควรที่จะได้เป็น USB Type C แล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะฮะใน rate ราคานี้จริงๆเนี่ย Micro USB เนี่ยมันก็ยังพอรับได้อยู่ เพราะว่ามันก็จะมีรุ่นบางรุ่นที่ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีบางค่ายนะครับที่ยึดติดกับ USB ของตัวเองนะครับก็ไม่ยอมเปลี่ยนสักที อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าค่ายไหนนะครับ ถ้าใส่ซิมครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับสามารถใส่ซิมการ์ดได้ 2 ซิม และไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นะครับ ใครนะครับจำเป็นจะต้องใช้ความจุข้อมูลเยอะๆเนี่ยอาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึง ส่วนในด้านระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องครับก็จะอยู่ตรงปุ่ม power นั่นแหละ ซึ่งในด้านของความรวดเร็วเนี่ยมีมาให้อย่างแน่นอนเลยนะฮะ ส่วนในด้านการทำงานครับแน่นอนว่ารุ่นนี้ก็ต้องรันด้วย Android 10 นะครับครอบทับด้วย iQOO UI นะครับของทาง iQOO CPU ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon 720G นะครับ Octa Core ซึ่งในด้านของความเร็วการใช้งานหรือแม้กระทั่งการเล่นเกมครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เร็วแรงลื่นแน่นอนครับ ซึ่งในงบประมาณนี้ได้ CPU ตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มพอประมาณเลยนะครับ ซึ่งใน rate ราคานี้ครับเราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น Snapdragon ไม่ซีรีส์6ก็จะเป็นซีรีส์4ไม่ซีรีส์4ก็จะเป็นพวก MediaTek ไปเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้มาเป็น Snapdragon Series 7 อีกต่างหากนะครับ ผมต้องยอมรับว่าค่อนข้างที่จะสปอร์ตพอสมควรเลยนะครับ ใน rate ราคา 5,000 กว่าบาท ได้ Snapdragon 720 ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะฮะ มาดูในด้านของกล้องกันบ้างครับ ตัวนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัว Triple Camera ตัวหลักครับจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลนะฮะ หลายๆคนนะครับก็อาจจะสงสัยแล้วก็อาจจะรู้มาบ้างนะครับว่าจริงๆแล้ว Vivo iQOO เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเหมาะสำหรับสายเกมมิ่งโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะยัดลงไปที่ CPU GPU ซะส่วนใหญ่เนาะ และในด้านของกล้องเองเนี่ยก็อาจจะ drop ลงไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอาจจะ drop น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็น Vivo ด้วยแหละ และก็ให้ความละเอียดมาถึง 48 ล้านพิกเซล ใน rate ราคานี้ก็ถือว่ายังพอรับได้อยู่นะครับ แถมยังให้เลนส์ต่างๆ มาให้ครบอีกด้วย ในด้านของกล้องหน้าครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ การรองรับต่างๆครับรุ่นนี้ก็ยังมีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับ Bluetooth 5.1 Wi-Fi 6 และก็มี Multi Turbo ด้วยนะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยก็จะใช้ในการเล่นเกมหรือว่าโหมดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ ซึ่งจริงๆ ชาร์จเร็ว 18 วัตต์เนี่ยมันจะเร็วเท่าพวก Type C หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องยอมรับนิดนึงนะครับว่ามันอาจจะเร็วไม่สู้พวก Type C เนาะ แต่อย่างน้อยๆนะครับ ถึงจะเป็น Micro USB แต่ก็ยังให้ชาร์จเร็วมาให้เนี่ยก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ แถมแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ย 4,500 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเยอะพอสมควร ดังนั้นการใช้งานในการเล่นเกมยาวๆเนี่ยยังพอไหวอยู่นะครับ ถึงแบตเตอรี่หมดเราก็ยังมีชาร์จเร็วให้อยู่เนาะ ในด้านของสีครับ ตัวนี้จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 สีด้วยกันครับ สีแรกเนี่ยก็จะเป็นสีดำ สีถัดมาก็จะเป็นสีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูเนาะ ซึ่งแต่ละสีครับก็จะมีการไล่เฉดสีออกแนวรุ้งๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งความสวยงามของแต่ละสีก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับว่าจะชอบสีไหนมากกว่ากัน มาดูในด้านของราคากันดีกว่าครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเปิดตัวออกมาอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น RAM 6 ROM 64 นะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 5,400 บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น RAM 8 GB ROM 128 ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 8,900 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยก็ pre-order เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องจริงเนี่ยยังไม่ถึงมือเนาะ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ Official ของทาง iQOO เลยนะครับ แต่ว่าเป็นเว็บไซต์ของทางจีนนะ <laughs> ซึ่งต้องเรียนคุณผู้ชมตามตรงนะครับว่าเจ้าตัว Vivo iQOO U1 เนี่ยโอกาสที่จะเข้าไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นผ่านมานะครับ เจ้าตัวซีรีส์ของ iQOO เนี่ยที่จะเข้าไทยจริงๆเนี่ยก็จะเป็นพวกที่สเปคไม่ได้แบบแรงขนาดนี้ ราคาไม่ได้ถูกขนาดนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกสเปคกลางๆ ราคากลางๆ อะไรแบบนี้เนาะ โดยโอกาสที่เราจะได้เล่นมือถือสเปคแรงๆ ราคาถูกๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน้อย ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับขนาดเจ้าตัว iQOO Z1X นะครับรุ่นพี่ของเขาเนี่ยยังไม่เห็นปรากฏชื่อในกสทช เลยนะครับ ยังไงเราต้องมารอรุ้นกันนะครับว่าจะเปิดตัวในไทยไหมหรือว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้เข้านะ เพราะว่าสเปคแรงขนาดนี้มือถือราคาขนาดนี้มันน่าสนใจแล้วก็น่าโดนมากๆเลยนะครับ และนี่แหละฮะก็คือสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Vivo iQOO U1 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะเข้าไปอ่านสเปคมือถือรุ่นนี้เพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER.com ได้เลยนะฮะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะติดตามข่าวสารว่าเฮ้ยรุ่นนี้เนี่ยมันเข้าไทยหรือเปล่า สามารถเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ของเราได้เลยนะครับซึ่งก็จะมีทีมงานอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream m e l y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย.